สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เลือกเลือกปืนทุกวัน เสาร์นะฮะ เอ้ย วันศุกร์ดิ <laughs> จำผิด เค คุณอยากให้ผมใช้ปืนอะไรก็เลือกมาเลย แต่มัน และห้ามเลือกปืนซ้ำให้ด้วยอ่ะ ผมจะเอาปืนนี้ไป ซึ่งพวกคุณไม่มีสิทธิ์ให้ผมใช้ปืนนี้ ไหนดูซิจะมีคนไหมวันนี้ปั๊มมันปั๊มโทนแม่หน่อย ทำไมมันไม่มีใครมาอยากเล่นเลย ก็ไอ้แคนปั๊มไปดี อ๋อ เฮ้ยมีคนแล้ว เพื่อนนายอยู่ไหนกัน ดีโซนระยะใกล้ อืมอยู่นิ่งๆ เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนด้วยเหรอ เอางี้ทำวันศุกร์แล้วกัน เอ้ยวันเสาร์ วันศุกร์มันไม่แจ่มอะ เฮ้ย เพื่อน ขอบคุณ ยิงไป อ๋ออ๋อ ตายซะนี่ จะได้ปืนมันไม่ล็อกเป้าอ่ะ มันไม่เหมือน K S K S อะที่กดค้างแล้วมันล็อกเป้าฮะ ปืนนี้ข้อเสียเยอะดีดี โอ้ เกินว่าว ทุกคนนั้นใช้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด กันหมด มีผมใช้ไอ้นี่ ลัด ลัด อืม มันมีแต่คนงัดหัว ทำไมพวกคุณต้องงัดหัวกันด้วยฮะ ขนาดโฆษณาเกม Free Fire ยังบอกกับตัวเองเลยว่าอัดตัวโนหนึ่ง ทำไมพวกคุณไม่ฟังเกม Free Fire กันบ้าง หยอกหยอกหยอกเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวคนมาด่า โอ้ มีแต่คน งัดหัว ไม่มันเลย ตาย อืม เดี๋ยว โอ้โห โคตรว้าวขนาดระยะใกล้ปืนนี้ไม่ดี แต่ก็ต้องทำอ่ะ เมาหัวเข้าหัวเฉย ทำไมมันแต่คนงัดหัว แตก อืมปวดหัว ปืนนี้ไม่ดีเลยปืนนี้ไม่ดีปืนนี้ไม่ดี ปืนนี้ไม่แจ่ม ตัก มัน แตก ก็เลย เฮ้ยไม่ตายโอ้ แตก อืม แตก คือคนอยู่นิ่งๆแม่น ยีนี้อะไรเนี่ย อือฮึอือฮึอือฮึ เฮ้ย คุณมันโคตรขี้โกง สมนะแน่ มันใช้ปืนอะไรยิงอืมปืนอะไร อืมไอ้นั่นอยู่ไหนไอ้นั่นอยู่ไหน ผมเจอคุณแล้วอืม รำคาญ ชิบ ผมพอแล้ว ผมพอไว้แค่นี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ อืมชอบซุ่มชอบซุ่มมากใช่ไหม ทำไมมันไม่โดน มีคนอยู่นิ่งๆ โอ้ โยกใจแค่นี้ยังไม่โดนกดหัว กดหัวเลย อืม ให้ใครมัน ชอบอัด แตก โอ้ ทำไมนี่มันแม่นหัวยังโคตรที่โกงโปรโปรละโปรละ โปรโปรโปรมานี่มานี่ไอ้โปร มานี่มิสเตอร์โปร แตก เฮ้ย มานี่โป หัวร้อนไปแล้วไปแล้วโอ้ผมไปหาขับรถเล่นก็ได้ ว้า แตก โอ้ มีคนเยอะดีแฮะ ไอ้ไงเพื่อนเป็นไงเรามี skin ปืน ขอไปดูโรงหนังสองตัวก่อน ไอ้ซอกตึกบ้าๆนี่มันจะมีใครอยู่ด้วยกดกิ่งครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง นี่คือการทักทายกันของเกม Free Fire เมื่อเราเจอกันให้ทำกันทำแบบนี้ อืมเจียมยังไม่มีหนังเอ้ยมันดีมันดีสุดยอด เจียมสนุกตายห่า นั่งดูก็ได้อืม โอเคผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ อืมอืมอืมไอ้ลำโพงไอ้ลำโพงไอ้ลำโพงตบนะ เปิดทีวีก่อน เปิดไม่ได้ไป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 พาพาพอพอเลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้วพอ